สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AnnMade นะคะ วันนี้เรามาทำขนมปังอร่อยอร่อยกันค่ะ วันนี้นะคะเป็นขนมปังที่มีชื่อว่า Snow Mountain นั่นเองนะคะ เริ่มต้นด้วยการนำส่วนของของเหลวมาผสมกันทั้งหมดนะคะ ก็จะมีนมนะคะ จริงๆแล้วในสูตรเป็นนมจืดธรรมดานะแอนก็เพิ่มความเข้มข้นด้วยการใช้นมช็อกโกแลตนะคุณผู้ชม เสร็จแล้วก็จะเป็นวิปปิ้งครีมนะคะ นำลงไปผสมเลย ตามด้วยไข่ไก่นะคะ โอเค คนผสมให้เข้ากันนะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของโถผสมแป้งกันดีกว่าค่ะ เอาล่ะ ในส่วนของโถนวดแป้งขนมปังนะคะ วันนี้แอนจะยังคงใช้เครื่องหมีสองลิตรนะคะ เป็นผู้ช่วยของเราในวันนี้นะคะ เราก็จะทำหลุมเอาไว้นะคะ วันนี้จะเป็นสี่หลุมด้วยกันนะ เพราะว่าของแห้งของเราเนี่ยมีหลายชนิดนะคุณผู้ชม เริ่มต้นด้วยนี่นะคะ ผงโกโก้ค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือป่นนะคะ แล้วก็ยีสต์ค่ะ นี่ ผสมส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ ระยะเวลาการนวดทั้งหมดแอนใช้ สี่สิบ นาทีเลยนะ แอนจะตั้งไปที่ สี่สิบ นาทีเลยนะคะ ทีเดียวเลย พอส่วนผสมเข้ากันนะคะ เราก็จะเทในส่วนของของเหลวนะคะ ลงไปผสมเลยนะคะ เอาล่ะ หลังจากที่แป้งรวบเป็นก้อนแล้วแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่เนยลงไปนวดเลยนะคะคุณผู้ชม นี่นะคะ หลังจากนี้ก็คือรอเวลาอย่างเดียวเลยค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็นวดแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาน้องออกมาตัดแบ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูในขั้นตอนของการตัดแบ่งแป้งกันค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะตัดแบ่งแป้งออกเป็นสามก้อนด้วยกันนะคะ ให้เท่าๆกันนะคุณผู้ชม วิธีการก็คือชั่งแป้งนะคะ แล้วก็ หารสามไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะคลึงกลมนะคะ แล้วก็จะพักแป้งให้คลายตัวนะคะ ประมาณสิบนาทีค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาขึ้นรูปใส่ไส้ใส่พิมพ์กันเลยนะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ แค่นี้นะคะ เราก็จะพักไว้นะคะ แล้วก็ประมาณ สิบห้า นาทีนะ แค่ให้เขาคลายตัวนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะเราพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะนำออกมารีดแป้งนะคะ แล้วก็ขึ้นรูปกันเลยนะคะ เราจะรีดแป้งออกเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคุณผู้ชม แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีนี่ นูเทลล่านะคะ ตอนแรกจะทำช็อกโกแลต paste เองนะคะ แต่ว่าถ้าเรามีนูเทลล่าเราจะทำไปทำไม <laughs> อ่ะ ทาลงไปเลยนะ อย่ามากเกินนะคะ เดี๋ยวถ้าเขาแฉะมากเนี่ย ขนมปังจะสุกยากนะคะ ก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชม เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการม้วนค่ะ ขณะที่เราม้วนเนี่ย อย่าลืมเตรียมนี่มาด้วยนะคะ ช็อก dark choc นะคะ เอ็นใช้ dark choc เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ม้วน โรยนะคะ ม้วน แล้วก็โรยด้านนี้ก็จะกดให้บางหน่อยนะคะ แอนจะไม่ม้วนให้เขาออกมาแบบยาวมากนะคุณผู้ชม ทำแบบนี้ให้ครบทุกอันก่อนนะคะคุณผู้ชม อันอื่นๆนะคะ ก็ทำเหมือนกัน น้องคนนี้ก็ม้วนเสร็จแล้วก็อยู่นี่ก่อนนะ โอเคค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำแต่ละก้อนนะคะที่เราม้วนได้เนี่ย มาตัดครึ่งนะคะคุณผู้ชม กะเอาให้เท่าๆกันนะ เสร็จแล้วก็วางลงไปเป็นคู่นะคะ โอเค พยายามให้เขาค้ำยันกันไว้นะ ได้แบบนี้แล้วเนี่ยเราก็จะพักให้เขานะคะ ขึ้นฟูเป็นสองเท่านะคะ ในระหว่างที่เราพักนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมหน้าคุกกี้นะคะ แล้วก็โอรีโอสับกันค่ะ เอาเรามาเริ่มทำหน้าคุกกี้กันดีกว่านะคะ เริ่มต้นด้วยการนำเนยสดนะคะมานะคะ เนยสดนิ่มนะคะผสมนะคะกับน้ำตาลทรายแดงนะคะ นี่นะคะเราจะทำโลฟเดียวนะ เพราะฉะนั้นหน้าคุกกี้เราก็ทำสูตรเล็กๆก็พอนะคะ พอน้ำตาลกับเนยเข้ากันแล้วแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่ไข่ไก่นะคะ ลงไปผสมเลยนะคะ ไข่ไก่ก็คือตอกออกมานะคะ ตีแล้วก็ชั่งนะคะ ให้ได้ตามสูตรโอเค เอาแค่พอเข้ากันนะคุณผู้ชม เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่แป้งเค้กนะคะ แล้วก็ผงโกโก้นะคะ ลงไปเลยโอเค ได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเตรียมใส่ถุงบีบไว้เลยนะคะประมาณนี้นะ เราก็จะเตรียมใส่ถุงบีบพักไว้เลยนะคะ เอาละค่ะ แล้วก็สำหรับโอรีโอนะคะ เราก็จะเตรียมสับๆเอาไว้นะคะ ใช้เล็กน้อยนะคะ ประมาณ เอ็นใช้ประมาณหกชิ้นนะคะ แค่เอาไว้โรยหน้าให้เขาสวยๆเฉยๆนะคุณผู้ชม เราก็จะสับให้เขาเป็นแฉกๆแบบนี้นะคะโอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็พักขนมปังนะคะ จนขึ้นฟูเป็นสองเท่าแล้ว พร้อมเข้าอบแล้วนะคะ คุณผู้ชม เราก็จะนำมานี่ค่ะ บีบหน้าคุกกี้ลงไปนะคะ บนนี้เลยนะคะ บีบลงไปเลย เอาล่ะ ตอนคะตอนนี้นะคะเราก็จะมาโรยโอริโอที่เราสับไว้นะคะลงไป ให้เขาอยู่ บนๆนะหน้าๆนะคะ แค่นี้นะคะก็พร้อมที่จะนำเข้าอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเข้าอบแบบเปิดฝานะคะคุณผู้ชมไปดูในเตาอบกันเลยดีกว่าค่ะ จากเตามาแล้วนะคะคุณผู้ชมนี่นะคะนี่ เดี๋ยวเรานะคะเอาออกมาจากพิมพ์กันเลยดีกว่า นี่ค่ะ ว้าว ว้าว ข้างบนนะคะมันก็จะเป็น layer ของหน้าคุกกี้คุณผู้ชม นะคะแล้วก็จะมีแบบโอริโอแบบว่าโรยๆอยู่ เราจะพลิกน้องยังไงดี โอเค ได้แล้วนะคะ น้องแบบฉ่ำช็อกโกแลตมากคุณผู้ชม นี่ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้เขาเย็นตัวลงนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาหั่นดูเนื้อขนมปังกันค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ขนมปังก็เย็นได้ที่แล้วนะคะ ก่อนที่เราจะตัดเสิร์ฟนะคะ เราก็จะมาโรยหน้า เขานะคะ ด้วยน้ำตาลไอซิ่งนะคะคุณผู้ชม จะได้สมเป็น Snow Mountain นะคะ นี่นะคะ เอาล่ะ ตอนนี้นะคะ เรามาตัดดูเนื้อขนมปังกันเลยดีกว่านะคะ จะตัดเขาชิ้นหนาประมาณนี้นะคุณผู้ชม ข้างบนเขาก็จะมีเนื้อสัมผัส กรุบกรอบนะคะ กรุบกรุบแบบคุกกี้นะคะ ด้านในเขาก็จะฉ่ำไปด้วยนูเทลล่าแล้วก็ช็อกโกแลตชิพที่เราสอดไส้เข้าไปนะคะ นี่นะคะคุณผู้ชม มันแบบดีงามมาก ให้ดูนะคะ นี่อันนี้คือด้านในของน้องนะคะ นี่ สุดๆไปเลยฉ่ำมากนะคุณผู้ชม นี่นะคะ อื้อหือ หอมโกโก้หอมช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็ฉ่ำไปด้วยนูเทลล่านะคะ ที่เราสอดไส้ไว้ด้านในนะคะ นี่น่าทานมากๆเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ให้กับช่อง AnnMade ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก AnnMade นะคะ วันนี้แอนลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ พร้อมๆกับขนมปัง Snow Mountain นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ สวัสดีค่ะ